กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพบพ่อกับซองน้องอาเนยอีกแล้วพี่น้องนะกะ สิพาปลาลุงไปเบิ่ง พอน้องอาเนยเนาะเพิ่นก่อเฮือนพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น พอยายจอยไปซ้ายแล้วพออาเนย บอกให้ผสมปูนว่าซั่น ว่าปบปะเลยพี่น้องเอ้ย ก่อบ่คือง่อยก่อมันนั่นคือบ่มีไม้อะนะบ่ คือบ่เฮ็ดห่านน่ะเด้ห่านมันก็มีอยู่นะ อืม อัน โอ้ยซื้อพองเขาเอิ้นหยังก็ซ่องลมบ่ ซื้อซ่องลมมาพอแตกซ้ำพี่น้องเอ้ยสองก้อน พอเนี่ยต้องมันแตกบ่หลายนะเอาไปใส่บ่ได้บ่ เออ ไปเบิ่งผสมกันปะลุง ตอนนี้พอน้องอันนึงกำลังตั้งส่องลมพี่น้องเอ้ย เอาเขาตั้งปิ่นมาแบบนี้บ่พอเนย
แม่นแล้ว
นี่ อืม ตอนนั้นกำลังอุ้มลูกหมูอยู่พี่น้องเอ้ย น้องบุญธรรมพี่น้องน้องไอคิวนี่แหละ ลายสื่อลานนี่ ปวดแขนแล้วลูกเอ้ย โอ้ยหาไม้มาง่อยอย่างดีเลยพ่อเนยเอ้ย ไม้มาค้ำซะนี่ ดูเอาตีนเล็กรถไทยก็ได้พ่อเนย แล้วไม้กาดขึ้นเอ้ยคักขนาดเลยนี่ ให้ก็โอ้ยลูกหลานเอ้ยขึ้นมาดีนกระดอเถอะลูก ลูกหลานเบิ่งลุงนะ เบิ่งลุงเฮ็ดอีนังนะ อืม เอาตีนเล็กมาเลยอีพ่อลุงเอ้ยวันนี้ อุ้มลานพี่น้องเอ้ย เสียงดืดๆๆอยู่ลานก็ได้ สิอยู่ซื่อๆบ่ดื้อ หมูอ้วนนี่พี่น้อง เออ มาเบิ่งพ่อลุงเพิ่น เฮ็ดเนาะ อืม วันนี้ก็ใส่อีกก้อนหนึ่งก็คือสิสุดเนาะ ต่ำก็ก่อต่ำต่ำพี่น้องเอ้ย ของครัวเนาะพี่น้องเอาเนื้อเอาไม้ขึ้นใส่เป็นเรียบร้อยพี่น้อง นี่คือโมมเนาะ โมมของน้ำนะพี่น้องยังไม่ได้ใส่อัน หน้าโมมตัวนี้ ยังรู้โอ้รู้ละ มุมนี่ก็สมมุติว่าเทพื้นเนาะพี่น้องนี่ เพิ่นเอาน้ำค่ะพอเนื่องจากสน้ำเพิ่นอีบ่นี่ แมลงเจ้าขาวอีกพุ่นนะพี่น้อง นี่ โอ้ยส่องลมซื้อมาหกอันพี่น้องก็ว่าสิใส่ข้างละสาม เพราะว่าผาดไปอัน แตกสองอันซะ
ตัดไม้เนาะ
อายาพอเนยใส่สามไปเลยโลดนี่นะ สองตัวน่ะก็ใส่อันอันหนึ่งกับตัวมันแตกนะก็ได้แล้วเฮ้ยนี่นี่วางนี่นะ อันนี้มันแคมทางใส่สามโลด
แบ่งครึ่งเลย
บอ ตัวนั้นมันแตกเอาวีกหนึ่งอะเด้ก็ก่อเอาอีดบอกเขาเนี่ยขึ้นไปนำมาเด้ อีดบอกหรือว่าอันยัง ขึ้นไปต่อก็ได้ ไทยอะดือดีว่าเด้ ตัวมันแตกนะแม่น้องอันเนยไปใส่เพิ่นมาใส่ทั้งหน้านี่พี่น้อง สองลมนะเนาะ ใส่สองอันข้างนี่ข้างนั้นนะใส่สาม <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เอา นี่ เจ้าอะไรนะสะ
อืม
มันใส่สามก็ใส่ลงไปหาอันหนึ่ง
สองก็งามพอดี มันห้องสั่นเด้มันห้อง
อ๋อตัวน่ะ
แล้วก็สองคือกัน
ตัวมันแตกได้คือว่ายังใส่ได้อยู่เครื่องหนึ่ง
แต่ห้องผีบ้า
เห็ดบ่เป็นต่อบ่เป็นบ่
เดี๋ยวมันว่าสองก็พอดีห้องมันเจ้า
ไปเบิ่งข้างนอกปะลุง
สาม อ๋อพอดี
สองอันนี้ พอดีกับพอดี เบิ่งน้ำกันได้อปะลุงเด้อ พอซื้อมามันแตกปะลุงเฮ็ดจังไดได้ <laughs> แตกสองอันเนาะ ตอนเอามาน่ะบ่ได้แตกเพิ่นเฮ็ดไม้ตกใส่บ่ได้ใดนี่แหละ สงสัยสิลืมบ่บ่เห็นบ่จัก ตัดไม้ยันถิ่มลงมานี่ว่ะ ใครแต่บ่แตกเบิดโอ้ยเนาะ นี่ก็สิแคมๆหัวไปหน่อย สุดดินเฮาเท่านี้เนาะไก่หัวไปเลย <coughs> สำนี่ก็ดีใจแหละปะลุงเอ้ย แต่ว่ายังบ่สมบูรณ์แบบ <laughs> สิให้สมบูรณ์ก็ยังบ่สมบูรณ์ดอก ถ้าอันนี้ใหญ่พอแหละ อันนี้เป็นสาวพอแหละเนาะหาเงิน มาเฮ็ดเพิ่มอีก คอยเป็นคอยไปปะลุงเอ้ย บัว ท่านนี้เขาเจ้าก็ว่าว่า ว่าแพงว่าสิมาแต่งให้เฮาก็ได้เนาะสมมุติว่าแต่แต่จริงเฮาก็ยังบ่มีเงินดอกเฮาถามถามราคาซื่อๆนี่ แอวนี่เด้ปะลุง ถามราคา ซื่อๆแบบโอ้ยว่าเอาแพงเฮาก็บ่ได้แต่งได้หยังมันดอก ตัวมันแตกนี่เพิ่นว่า ก็แพงสำหรับเฮาหั้นแหล้วเฮายังบ่ทัน ได้ตกลงกับเพิ่นดอกเนาะแค่ถามถามเล่าๆเรื่องเล่าวว่าราคามันเท่าใดถามไปซื่อๆอันนี้ครั้งนี้แตก กับทางหน้านี่ปะลุง ที่มันลุลงมากับทางหน้านี่เนาะ หนึ่งสองเพิ่นว่าพันสอง เนาะ เพิ่นว่าพันสองร้อยบาทปะลุงเลย ต้นเสานี่เพิ่นว่า ต้นละอัน เพิ่นนั่นจะเอาต้นละอันละพัน ต้นละพันหาปะลุงเลยแต่งเสานี่ ต้นละพันห้าร้อยบาทเนาะ เสาสามต้น ปกติก็สามต้นก็สี่พันห้าเนาะ แต่เราก็ยังบ่ตกลง ท่านแบบว่าพุทอันแบบมีเงินแหน่ก็สิว่าถือแต่เนาะเฮาเนี่ยแพงเฮายังบ่มีเฮายังบ่พร้อม เฮาถามลาวๆไว้ซื่อๆพู้นแหละ คือมันน้องอาเนยว่าเอาพู้นแหละน้องอาเนยใหญ่พู้นแหละเนาะ เพราะว่า ท่านแบบมันเฮาเห็นเสาเฮือนดินแบบนี้ก็ อยู่บ้านได้ก็เขามีแต่แต่งปะลุงเอ้ย แต่งเสาน่ะเนาะ แบบท่านท่านบ่แต่งเขาเลี้ยวมาแต่ไกลแบบเฮือนก็ สมมุติว่าหลังคากับต้นเสามันบ่มันมันบ่สมเท่ากันน่ะปะลุง เนาะหลังคากับเสามันบ่มันบ่เท่ากันแบบเฮือนบัดหลังใหญ่อยู่ บัดเสาบัดได้น้อยแล้วมันบ่สมเท่า แม่น้องอาเนยว่าท่านท่านแต่งกะ จะเอาอิฐ อิฐแดง อิฐแดงพญาจอยน่ะเนาะสิซื้อเพิ่นนั่นแหละ มันแต่งเสาให้มันใหญ่ขึ้นกันเนาะแม่น้องอาเนยคิดว่า หากแต่ว่ายังบ่ทันละแต่งในยังดอกตอนนี้นั่น แค่ถามลาเล่าสร้างซื่อปะลุงเอ้ย หันเดปะลุงมาเบิ่ง มันบ่สมดุลกันเลยเสากับเพื่อนน่ะ เสาน้อยๆมาเทือนว่า แบบมันบ่สมดุลนะ ถ้ามันสมมุติว่าท่านแต่งเสาใหญ่มันก็สิเออสิโอเคเฮาแนมมาแต่ไกลกันเนาะมันก็สิสมดุลกันอยู่ อันนี้แนมมาแต่ไกลกับเสาน้อยๆบัดเทือนบัด สมสมเฮือนแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่สมดุลจ้ะแม่น้องอาเนยก็คิดอยู่ กับทางหน้าน่ะ มันคู่ลงเบิดทางแนมบางท่านก็ฮู้เนาะว่ามันคู่หรือบ่คู่ คู่ลงเบิดเพิ่นน่ะสองอันละพันสองเสาสามต้นนี่สี่พันห้าสันต้นละพันห้า เฮาก็ถามลาวๆแต่ว่าเฮายังบ่ตกลง ถามมันก็ซื่อ คือว่าอันนี้เฮาก็ยังบ่ได้ใส่ดอกบานประตูกับบ่ลง ทาสีไว้ก่อน ยันไม้มันแห้งเนาะไม้ก็ยังเป็นอยู่ ท่านสิใส่ก็ได้
เอาสองมาถึงเห็นอยู่ตรงที่
สร้างที่เพิ่นมาเฮ็ดวัดแหละบ่ลุงเอ้ย เพิ่นมาแหวเอาของเก็บไว้ในเฮือนแม่น้องอาเนยเนาะ ยามมาเช้าเพิ่นก็มาเอา
ลาดูนะกัน
ไปเฮ็ด ยามแลงเพิ่นเอามาเก็บไว้บ่ลุงเอ้ย
ต่อทอเข้าไปโดยไม่ออกคือ
ฮ้อน
ฮะ
อืม
เห็นไหม
สร้างคนว่าเอาขึ้นนี่พี่น้องเว้ย
เพิ่น เพิ่นเอาขึ้นอีกก้อนหนึ่ง
อันนี้สร้างใหญ่มาจากเมืองนครเพ่งพี่น้องเว้ย
เออ
ก้อนเพ่งก้อนเพ่ง
นครเพ่ง
ก้อนเพ่งนั่นแหละ
ขึ้นมาอีกก้อนหนึ่งบ่
ก้อนเพ่ง อีกก้อนหนึ่ง
แม่นเป็นว่าเอาขึ้น
เออแม่นแม่นเพิ่นน่ะของแอวมันก็สูงเพิ่นน่ะเนาะ
แอร์มันสูงแล้วเลย
อันนี้สร้าง
บ่ให้มันสั้นแห้งให้มันสลบใส่ซึมกันไรเนี่ย้
สร้างเห็ดไอ กุฏิวัดเนาะ
บ่มีเป็นหยัง
เป็นหลังมุมเลย
แม่เพจลังมุมเท่ายังบ่ได้ลงไปเบิ่งซ้ำ
มันแก้สลักกันมานี่แหละเห็ดได้ทุกอย่าง
เออ
บ่ไหลกันเลย
ทำลูกก็เป็นเห็นไหม
เออเพราะอะไรอยู่ตัวนี้
ผลิตลูกผลิตลูก ผลิตลูกพี่น้อง
เออใส่ใส่ขาวแล้วบ่วาดน่ะ
ใช่แล้ว
เออสิแล้วอะไรใส่ขาวน่ะ
เออใช่แล้วแล้วห้องนึงห้องตัวน้อยหมกตรง
ใช่ ใส่ด้วยมกห้องนี้ใส่แล้วเห็นไหม
เออ
มองน้อยนะมองใหญ่ยัง
แม่น ตัวใหญ่ฮะก็ใส่บ่
มกอย่างเงี้ย
เออ
ใส่ทำแล้ว
มกไงกำลังใส่ลูกตั้งมัน คำทั้งเกาะ
มันใส่ลูกตั้งก่อน
อื ม
ตัวค่ำมันเนาะค่ำไอ้
เออ
ค่ำสีนัว
ทำสียั่วไว้
อืมอืม
ให้มันแข็งเห็นไหม
จ้า จ้า
ค่ำจ้ายในเนาะพี่น้อง
อืม
เป็นว่า
เท้าหลังเท้าขำคืนนั่นแหละ
นี่สร้างไงเลยแกเพิ่น
ก็เท่าแล้ว
แม่นเป็นเพิ่นนี่แหละ
ยายจะเท่านะ
จะหาเพิ่นแล้วมาตั้งให้พี่น้องเอ้ยวัดมันแล้วอันนี้แข็งนี่พี่น้อง
ยากเว้ยมาเอาหนึ่งกับพ่อ
แม่น
ตั้งตัง
ป้องหนึ่งกับพ่อคนว่า
ว่าถือกันยัง
เออก็ก้อนหนึ่งมันความเล่าได้กอคนเดียวเนาะ
เออนี่ก่อนหนึ่ง ดาราเพื่อนจะมาชุ่มมาแห้งนี่
เอาทองงอมาใส่
เออของเอามาใส่ตั้งโทษ
ตั้งทอคนนี้เนาะ สวมทอไป
จะโลขึ้นประมาณคืบหนึ่งก็ไหลเบื้องใน
โดย
โลขึ้นจากนาของปูนจ้ะ
โดยโดย
ขั้นมาจากบ่ท่านจะขี่ไว้หันจะปูกระเบื้องก่อนจะมาตั้งกันไรหัวหน้ำหัวของหัวขี่
อืม
โดย
อืม
แม่
จุบกึบขึ้นลง
อืม
ไปทางป่าเรา
โอ้ยปาดพูดแจกนั่งขี่เลยเหรอ
แทก เอาน้ำมันมาก็มีโพสต์ป่าได้แล้ว
โอ้ง่าย
ปูกะโลก่อนยังตั้งก็ได้
ปูกระโหลจังตั้ง
โดย
ผู้คอยได้เฮ็ดปูกระโหลกเฮ็ดจังตั้งเฉย
อ๋อ
ตัวนี้
เกาะ
ปูกะโลเออถ้ามันปูกะโลจะกล้องของน้ำ
กว้างโพ
จักแล้วโอ้ยเขาจังจังแมน
บริแท้
อ๋อต้องแทกบ่
ไล่แม็กออกมาก่อนแล้วจึงอยู่จักว่า
กองต่อเม็ดบอกแปดสิบ
แม็ก
เออเม็ดเช้า
แม็ก
กองหนึ่ง
เม็ดเม็ดก็สิบเส้น
กล้องนึงมีจะอ่านกับเบื้องนี่
เดี๋ยว
มันแล้วแต่ยี่ห้อ
เลือดที่หอแผ่นหน่อยแผ่นใหญ่เลย
ครับ
หนาสามสิบนี่สิบเอ็ดแผ่น หนาสี่สิบนี่หกแผ่น
มาเศร้าเศร้าแผ่นโอ้น่ะ
แล้วถ้าสิเอาว่าซะ
หนาหกสิบกับสี่แผ่น
เพราะว่ามันในกองหนึ่งต่อเม็ดหนึ่งเนาะพี่น้อง
มันเป็นเม็ดยังเม็ดของเก่า
กองนึงไม่หนึ่งเลยหรอ
มันเฉลี่ยมาแบบนั้น
แต่เดียวเลย
อืมอืม
คนผู้ให้กับบ่แพงเนาะกองแล้ว
อืม
ห้าสิบบาทบ่
เออบ่แพงแล้วถ้ามีเงินเนาะ
เออประมาณหาหก
สามสิบเลยพี่น้องเอ้ยปูกระเบื้องเข้าไปกัน
<laughs> ว่ายังบ่มีเงินนี่แหละก็ถ้าใจก็อยากปูอยากหยังเลยหั่นแหละ
ท่านว่าถือกันนะท่านว่าบ่ถือกันก็กล้องละร้อย
แม่นแม่น
ขี้พุ่นหลายนะทางในนี่ว่าพื้นต้นยังบ่ได้ปูกะโหลนี่ขี้พุ่นนะปู้โพจักมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ท่านปูกะโหลก็ใครแน่บ่มีขี้พุ่นอันนี้
ลงทำความสะอาดมัน
ขี้พุ่นขี้ขี้พุ่นปูนนั่น
ก็ ครับเออมันบ่ดูด
แม่น
โดย
ขี้พุ่นปูนมันผุขึ้นมานั่นปัดนะโอ้กูมือพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันดูดเลย มัน มันมันกี่ฝุ่นมาจากกี่ฝุ่นมันเองคั่นแหละ
แม่ขี้พุ่นปูน
มันขึ้นมาเอง
อันนี้เนาะหลังจากนั้นก็เห็ดทานอยู่ไอ้ฟ้าอยู่นอกเนาะ
เอง
เออจะเทฟ้าอยู่นอกก็ได้จักสามฟ้านี่
นั่นบ่ เทแล้วก็ยกมาใส่เห็ดสามฟ้าจะหมดนะ
เออ
อืมอืม
ฮะ
มัดเล็กมัดเล็ก
จะแทกไอ้รถนี่นี่แทกเอาตัวนี้สุดสุด
ตัวนี้ก็สองงานตัวนี้อันหนึ่ง
แล้วไปตีแบบไปแทกเอาซ้ำนี่โดน
อืม
มีแบบจุดจุดจุดเลย
เป๊ะบ่มีปัญหา ดีกว่าจะจะไปใส่ใหม่อีกทุกตาคำนี่มึงรุมอีก
แม่เพิ่นก็มาแนะนำพี่น้องเอ้ย
ที่ ลำบาก
อืมอืม
เทอยู่นอกหามมาใส่รถ
เออบ่ยังแค่นั้นเทสามฟ้าบ่ยังกับข้างละสองคน
อืม
สี่คนจะหามันใช้ก็กดปูนแต่มัดเรียบร้อย
อ่า
แม่
มีปัญหา
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรสำลาพระจากเพียงใดเพียงเด้อผักเบิ่งผักส้มพี่น้อง
นี่สร้างใหญ่อธิบายให้ฟังพี่น้อง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองน้องอาเนยเลยพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้อง
มีปัญหา
สบายดีป้าลุง
ไปเบิ่งไปส้มสั่งใหญ่เพิ่นมาแนะนำพี่น้อง
สร้างใหญ่เพิ่นมาจากเมืองนครเพ็งพี่น้องเอ้ย
จนจนเฒ่าแล้วใช่ไหมเนาะ
เด้อ